สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราจะเข้าเว็บไซต์ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ของเราเองเนี่ย พอเข้าไปสักพักหนึ่งแล้ว มันเปลี่ยนไปเป็นเว็บไซต์อื่นเฉยเลยนะครับ หรือไม่ก็พอเข้าไปแล้ว อยู่ๆก็มี pop-up อะไรก็ไม่รู้เด้งขึ้นมาตลอดเวลานะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ นั่นแสดงว่าเว็บไซต์เหล่านั้นถูกมัลแวร์เล่นงานเข้าให้แล้วครับ ซึ่งมัลแวร์นี้เองนะครับ ก็เป็นตัวที่ร้ายกาจมากเลยในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าคอมพิวเตอร์ไวรัสนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ไวรัสเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เอาธรรมชาติของไวรัสก่อนนะครับ ไวรัสเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือสามารถที่จะแบ่งตัวเอาตัวเนี่ยเข้าไปในเซลล์แล้วก็ทำลายเซลล์ได้นะครับ หรือว่าทำลายส่วนต่างๆในร่างกายของเราได้นะครับ แต่นี้เนี่ยก็เป็นโอเวอร์วิวเฉยๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าไวรัสคืออะไรก็ต้องไปดูคัมภีร์ทางการแพทย์นะครับ อ่า ทีนี้ไวรัสในโลกคอมพิวเตอร์บ้างครับ มันก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยที่ใกล้เคียงกับไวรัสตามธรรมชาตินะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ ในโลกของเราเนี่ยมีไวรัสปลิวเต็มไปหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยก็มีภูมิต้านทานไวรัสหลายๆตัวด้วยกัน ก็เลยทำให้ไม่เป็นไรนั่นเองนะครับ แตกต่างกับคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยเหมือนกับเด็กแบเบาะเลยนะครับผม เวลาที่เราใส่ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเข้าไปนะครับ มันก็จะมีช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้เราไวรัสหรือว่าโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ทีนี้คำว่าไวรัสนะครับ มันก็มีวัตถุประสงค์ของไวรัสแต่ละตัวนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ ธรรมชาติของมันคือเวลาที่มันติดเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ อย่างแรกเลยมันจะทำสำเนา Copy ตัวมันก่อนนะครับ เพื่อที่กระจายไปในหลายๆโฟลเดอร์ หรือว่าหลายๆ sector ในฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ พอมันกระจายแล้วนะครับ มันก็ทำการทำลายเป้าหมายนะครับ หรือว่าตามวัตถุประสงค์ของมันนั่นเองนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ ไวรัสเองนะครับ ก็เป็นมัลแวร์แบบหนึ่งนะครับ มัลแวร์เนี่ยเป็นพี่ใหญ่กว่านะครับ มัลแวร์เนี่ยหรือเราเรียกย่อๆมาจากคำว่า malicious software นะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้ามัลแวร์เนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะครับ ภายใต้มัลแวร์ ไวรัสก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่อันที่จริงนะครับ สิ่งที่เราติดณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสเพียวๆเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าไวรัสเพียวๆเนี่ยคนจะต้องไปคลิกมันก่อนนะครับ หรือว่า action อะไรบางอย่างที่เกิดจาก end user นะครับ อย่างที่พวกเราไป action กับมันนะครับ ไวรัสเนี่ยติดแล้วมันยังทำงานไม่ได้นะครับ จนกว่าเราอาจจะไปเปิดไฟล์ หรือว่าอาจจะไป double click มันให้มัน run อย่างนี้นะครับ มันถึงจะทำงานได้ ต่างจากมัลแวร์ประเภทอื่นๆนะครับ มัลแวร์ประเภทอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว worm นะครับ มีมาก่อนไวรัส เจ้าตัวนี้ร้ายกาจมากๆนะครับ เจ้าตัว worm เนี่ยเวลาที่ติดเข้าไปแล้วนะครับ user ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่มันเข้ามาในเครื่องนะครับ มันก็สามารถเจาะนู่นเจาะนี่ในเครื่องได้ เขาเลยตั้งชื่อมันว่า worm worm แปลว่าหนอนนั่นเองนะครับ ผมขอเรียกมันว่าเจ้าหนอนแล้วกันนะครับ เจ้าหนอน worm ตัวนี้นะครับ เวลาที่มันเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว พฤติกรรมก็คล้ายๆกับไวรัสนะครับ ก็ทำสำเนา Copy ตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเจาะระบบต่างๆนะครับ เข้าไปนะครับทำลายไฟล์หรือว่าเขียนข้อมูลลงไปในไฟล์นะครับ หรือว่าแสดงสิ่งต่างๆ ออกมาบนหน้าจอก็ทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของ worm ตัวนั้นนะครับ ซึ่ง worm นะครับต่อมานะครับก็ได้พัฒนาเป็นสิ่งที่เรียกว่าโทรจันนั่นเองนะครับ Trojan Horse หรือว่าม้าโทรจันนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินตำนานม้าไม้เมืองทรอยนะครับ ก็คือม้าโทรจันนั่นเอง ม้าโทรจันเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือก็ส่งม้าไม้เข้าไปนะครับ แล้วเจ้าเมืองทรอยก็เอาม้าไม้เข้ามาในเมือง นึกว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้านะครับผมอ่าหรือถ้าผมผิดขออภัยด้วยนะครับ นึกว่าเป็นของขวัญอะไรบางอย่าง เอาเข้ามาในเมืองปุ๊บ พอตกกลางคืนมีทหารออกมาจากม้าไม้ทำให้เจ้าเมืองนั้นนะครับ ถูกตีได้อย่างราบคาบเลย เป็นผลจากโทรจันนั่นเองนะครับ Trojan Horse หรือว่าม้าโทรจันนะครับ เก่งกว่า worm ตรงที่ว่าลักษณะการติดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันพัฒนาไปอีกขั้นก็คือ มันสามารถที่จะส่งข้อมูลใดๆก็ตามจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราออกไปหาเป้าหมายที่มันต้องการได้นะครับ ที่เคยเจอกันบ่อยๆ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราคีย์เลขบัตรเครดิต หรือคีย์อะไรก็ตาม ถ้าเราโดนโทรจันติดอยู่นะครับ มันจะจดจำคีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ได้ครับ แล้วก็ส่งไปหาเป้าหมายที่มันได้ทำการเปิดพอร์ตไว้หรือว่าเปิดเส้นทางเอาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้คือความร้ายกาจของโทรจันนะครับ แล้วยังมีต่ออีกนะครับ เจ้าโทรจันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังพัฒนากันต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะมาในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้เรานะครับ เปิดเว็บขึ้นมานะ แล้วก็มีป้ายโฆษณาว่าเว็บของคุณติดไวรัสแล้วให้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ด่วนนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ โทรจันวิ่งเข้าเครื่องเราทันที แล้วก็ Copy ทันทีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ายุคหลังๆ Operating System อย่าง Windows หรือ Mac โอ เอส หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็พยายามป้องกันสิ่งเหล่านี้นะครับ ด้วยการเพิ่มการอนุมัติสิทธิ์โดยแอดมินนั่นเองนะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราลงซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะบน Windows หรือบน Mac นะครับ เวลาลงซอฟต์แวร์เนี่ยอย่างเช่นบน Windows มันก็จะมีเด้งหน้าต่างเป็นรูปโล่ขึ้นมาว่าต้องการติดตั้งซอฟต์แวร์นี้หรือรันซอฟต์แวร์นี้จริงไหมนะครับ ต้องใช้สิทธิ์แอดมินในการกดอนุมัติเข้าไปนะครับ ก็คือมันป้องกันสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับ ใน Mac ก็เหมือนกันนะครับ Mac ก็จะบอกว่ายินยอมให้เปิดไหม มันก็จะมีถามขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้มันก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่เขามักจะเรียกกันนะครับ ก็คือ ransomware นั่นเองนะครับ ransomware เนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่าซอฟต์แวร์เรียกค่าไถ่นั่นเองนะครับ เวลาที่เว็บไซต์ไหนโดน หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ไหนโดนเนี่ย มันก็จะขึ้นข้อความมาเลยว่า เรากำลังเรียกค่าไถ่ของคุณอยู่ ให้คุณส่งเงินมาที่นี่ แล้วเราจะปล่อยเว็บคุณออกไปนะครับ แต่จากการที่มีคนเคยโดนมานะครับ ส่งเงินไปแล้วก็ไม่ปล่อยนะครับ เอาไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เสียไปเลยนะครับ แบบนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ การทำอะไรก็ตามนะครับ เราต้อง backup เอาไว้นะครับ ransomware หรือว่า Trojan Horse นะครับ เวลาที่เราติดไปแล้วเนี่ย มันแก้ไขได้ไม่ง่ายนะครับ ต่อให้เราเนี่ยลงแอนตี้ไวรัสทีหลัง อันนั้นมันก็สายขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีภูมิต้านทานเลยนะครับ ดังนั้นนะครับแอนตี้ไวรัสเนี่ยผมยังมองว่าต่อให้มันจะทำเครื่องเราให้ช้าลงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเครื่องไหนไม่มีแอนตี้ไวรัสเนี่ย เจ้าซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับ หรือ malicious software หรือ malware เหล่านี้ มันก็เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอย่างง่ายนะครับ ทำให้เราเนี่ยอาจจะโดนสิ่งเหล่านี้เล่นงานได้นะครับ แล้วมีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราใกล้ชิดกับมันมากเลยก็คือ adware นั่นเองนะครับ adware เนี่ยก็จะเป็น malicious software อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในเชิงของเว็บไซต์ เราก็จะเคยเจอแล้วว่าเออมี pop-up อะไรเด้งขึ้นมาเยอะแยะเลย พวกนั้นเนี่ยถูก adware เล่นงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือสมัยก่อนนะครับ ก็อาจจะมีการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า shareware มาใช้นะครับ บางตัวเนี่ยก็มีการฝัง adware ไปในตัวนะครับ อยู่ๆเรากำลังพิมพ์งานอยู่ มันก็มีป้ายโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ แบบนี้เราถึงเรียกว่า adware นั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่ง malicious software เหมือนกัน คือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า spyware นั่นเองนะครับ spy ก็ spy สมชื่อนะครับ ก็คือจุดประสงค์ของมันก็คือสอดส่องดูว่าเจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเป้าหมายเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้ววัคซีนล่ะ มีไหมนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ วัคซีนเนี่ยไม่มีนะครับผม มีแต่แอนตี้ไวรัสนะครับ แอนตี้ไวรัสเนี่ยบางตัวบอกว่าเคลมมาแล้วก็สามารถฆ่าไวรัสได้นะครับ แต่ไวรัสหรือว่ามัลแวร์เวลาติดแล้วนะครับ ความเสียหายของมันเนี่ยมันอยู่ที่ตัวไฟล์ที่มันไปติดนะครับ สมมุติว่าเราเจอมัลแวร์ไปแล้ว แล้วมันไปเขียนทับไฟล์ของเราไปแล้ว พอแอนตี้ไวรัสมาเจอ มันก็เอาไฟล์นั้นไป quarantine นะครับ ก็คือกักขังไว้ก่อนนะครับ เหมือนกักตัว สิบสี่ วันอะไรแบบนี้นะครับ พอกักขังไว้ก่อนปุ๊บ ก็ให้ผู้ใช้เนี่ยที่เป็นเจ้าของคนที่ติดตั้งแอนตี้ไวรัสลงไปเนี่ยไปดูว่าไฟล์นั้นเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็ลบทิ้งไปได้นะครับ แต่ส่วนมากถ้ามาเจอทีหลังนะครับ จะเจอไฟล์จำนวนมากเลยที่ติดไว้นะครับ แล้วก็บางไฟล์เนี่ยมันอาจจะเป็นเอกสารสำคัญของเราไปแล้วนะครับ มันแก้ไขไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับคอนเซปต์ของวัคซีนเป๊ะเลยนะครับ เป็นแล้วฉีดไม่ได้นะครับ แก้ไม่ได้นะครับ วัคซีนเนี่ยจะต้องฉีดเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะมีภูมิต้านทานในไวรัสตัวนั้นนะครับ ในอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันนะครับ แอนตี้ไวรัสเนี่ยก็ต้องติดตั้งไว้ก่อน ก่อนที่พวกไวรัสจะเข้ามานะครับ เพราะว่าในยามที่ไวรัสเข้ามาเนี่ยมันก็จะเตือนแล้วก็จะลบให้อัตโนมัติก่อนที่มันจะไปเผยแพร่นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรามีวัคซีนหรือว่าแอนตี้ไวรัสแล้วเราจะอุ่นใจได้นะครับ เพราะว่า เจ้ามัลแวร์บางตัวเนี่ยมันเก่งกาจเกินวัคซีนนะครับ หรือว่าเกินไวแอนตี้ไวรัสของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อความไม่ประมาทเนี่ยซอฟต์แวร์ในเครื่องของเราเราควรจะมาจากแหล่งที่สะอาดนะครับ แล้วก็เป็นของที่เรามั่นใจได้ว่าเราใช้แล้วจะไม่มีปัญหานะครับ อย่างในโลกของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์หรือว่าปลั๊กอินต่างๆ แจกฟรีมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมเตือนไว้เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาปลั๊กอินแบบพรีเมียมมาแจกฟรีเนี่ยอาจจะมีพวกมัลแวร์เหล่านี้ติดมาด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันติดเว็บไซต์ของเราเนี่ย ถ้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับ Google ไปแล้ว อันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ มันจะทำให้เว็บไซต์ของเราล่มทันทีนะครับ แล้วก็แฮกเกอร์เนี่ยหาช่องโหว่ใหม่ๆมาอยู่เรื่อยนะครับ ดังนั้น เวลาที่เราทำเว็บไซต์หรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็ตามนะครับ เราควรจะอัปเดตเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา อัปเดตเว็บไซต์ของเราให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของเราเต็มไปด้วยซอฟต์แวร์เก่าๆนะครับ ก็จะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเจอช่องโหว่เก่าๆเหล่านั้น แล้วก็จัดการเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นการอัปเดตอยู่เสมอก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะปิดช่องโหว่ของเราไปนะครับ ทีนี้หลายคนก็เคยมาถามผมว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเว็บไซต์ของเราติดมัลแวร์ลงไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะทำอย่างไรดีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมถามก่อนเลยว่าเราได้ backup เอาไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี backup เอาไว้ก่อนที่เราจะติดมัลแวร์ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำ backup นั้นขึ้นมาแทนที่ตัวที่ติดมัลแวร์ได้นะครับ ก็คือเราลง Wordpress ใหม่แล้วก็เอา backup ของเราเนี่ยใส่ลงไปแทนนะครับ เราก็จะรอดพ้นจากมัลแวร์ตัวนั้นได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มี backup ทำยังไงนะครับ เคสนี้ผมก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคยแก้ไขด้วย ยอมรับว่าแก้ไขได้ยากจริงๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวมัลแวร์นี้นะครับ พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ขยายตัวเองนะครับ หรือว่า Copy ตัวเองเนี่ยไปทุกไฟล์เลยที่เป็นไฟล์ พี เอช พี ที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Wordpress ก็เป็น พี เอช พี มันเขียนไฟล์ทุกๆไฟล์เลย วิธีการแก้ก็คือเราก็ต้องไปค้นหาว่าสิ่งที่มันเขียนเนี่ยคืออะไร มีอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องพยายามเนี่ยเปิดทุกๆไฟล์เลย เพื่อที่จะลบสิ่งเหล่านี้ออกไปนะครับ ทางแก้ก็คือเราเขียนโปรแกรมในการลบแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกนะครับลบเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Wordpress Core File นะครับ แล้วก็นำตัว Wordpress Core เนี่ยมาลงใหม่นะครับ แล้วค่อยๆ Copy Plugin ทีละโฟลเดอร์ที่เรา clean แล้วนะครับ หรือว่าทำความสะอาดแล้วเนี่ย เราค่อยๆใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยนำ Backup ของฐานข้อมูลของเราเทใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ คร่าวๆนะในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นเทคนิคอลนะครับแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ ว่าควรจะทำยังไง ปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายบริษัทรับแก้ในเรื่องมัลแวร์นะครับ ก็แนะนำให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นดีกว่านะครับ ถ้าเว็บไซต์เนี่ยสำคัญกับเรามาก เราก็อาจจะต้องใช้บริการยังยามที่ติดมัลแวร์นะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดคือ backup นะครับ เน้นย้ำหลายทีมาก backup ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ นอกจาก backup แล้วนะครับมันอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันเหมือนกับการที่เราฉีดวัคซีนให้กับเว็บไซต์ของเราได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือ Plugin Security นะครับ บางตัวเนี่ยใน Wordpress เขาจะมี Security Plugin นอกจากมันจะช่วยแก้เรื่องไวรัสมัลแวร์ได้บ้างแล้วนะครับ ที่ผมบอกได้บ้างแล้วคือมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีซอฟต์แวร์อะไรที่แก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ป้องกันได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเว็บส่วนมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ป้องกัน ถ้าเว็บเราป้องกันเนี่ยแฮกเกอร์อาจจะไปมองเว็บอื่นดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ สามอย่างนะครับ เราก็คอยอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่สม่ำเสมอ อาจจะมีแอนตี้ไวรัสหรือว่าปลั๊กอินที่แก้ไขในเรื่องของมัลแวร์นะครับ หรือว่าเป็น firewall เข้ามานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ backup นั่นเองนะครับ สามสิ่งนี้ต้องมีไว้นะครับ ในกรณีที่เราทำเว็บไซต์ครับและสำหรับใน episode นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยก็จะกลับไปอัปเดตเว็บไซต์ของเราอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ก่อนที่เราจะอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็อย่าลืม backup สำรองข้อมูลบนเว็บไซต์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่อัปเดตไปแล้วเกิดข้อผิดพลาดอะไร เราก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ แต่ถ้าท่านไหนต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Spotify Apple Podcast หรือว่า Google Podcast ได้เลย เข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บครับ ก็กดติดตามได้เลยครับ หรือถ้าท่านไหนต้องการติดตามผ่าน YouTube เข้าไปที่ YouTube ช่องพลากรสอนสร้างเว็บได้เลยนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีพอดแคสต์ episode ใหม่ๆ หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ สำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ